สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ พี่อ้อยมาอัดคลิปนี้ พี่อ้อยไปประชุมมาเมื่อวันพฤหัสบดี แล้วพี่อ้อยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงคาดว่าจะมีคนติด ติดเชื้อโควิดเนาะ เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านแล้วก็ของคนที่มาจับจ่ายในการซื้อของที่ร้านพี่อ้อย ตอนนี้พี่อ้อยทาครีมที่พี่สกินของลุงพลป้าแตน พี่อ้อยก็เลยรับผิดชอบต่อสังคมโดยการกักตัวอยู่ในห้อง กักตัวอยู่ในห้องนะ ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกไปสัมผัสกับลูกค้า ไม่ได้ออกไปพูดคุยกับใคร แม้แต่คนในครอบครัวเนาะ อย่างอาหารการกิน ลูกสาวก็จะทำมาวางไว้หน้าห้อง ถึงเวลาแล้วก็ไป เขาก็จะเคาะประตู เอามาให้เรากิน ทำไมถึงกักตัว ก็เพราะเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ แต่ก็ปรึกษาหมอตลอด คุยกับหมอตลอด หมอหัวหน้าสาธารณสุขอำเภอของบางระกำ เขาก็จะให้คำปรึกษา แล้วก็ผู้ใหญ่ บรรดาผู้ใหญ่ผู้นำที่เข้าร่วมประชุมด้วยกันวันนั้นก็ แต่ทุกคนก็ตรวจตรวจหมดทุกคนแล้วนะ ตรวจหมดทุกคนแล้ว ครั้งครั้งที่หนึ่ง ก็คือไม่มีไม่มีใครที่อยู่ติดเนาะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ ที่เราต้องห่วงคนในครอบครัว เราก็ต้องกักตัวของเราเอง เพราะบางทีเชื้อ อย่างถ้าเป็นเชื้อโอมิครอนที่มาใหม่ เขาบอกว่าเป็นภัยเงียบ จะไม่มีอาการ จะไม่แสดงอาการอะไรทั้งสิ้น ก็พี่อ้อยกักตัวตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่สี่ คืนที่สี่เนาะ ก็ไม่มีอาการอะไร พี่อ้อยก็ตรวจ วันศุกร์พี่อ้อยตรวจไปครั้งหนึ่งแล้ว วันจันทร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตรวจอีกทีหนึ่ง ถ้าวันจันทร์ตรวจแล้วก็ถ้าไม่พบก็คือโอเค แต่เรารับวัคซีนมาแล้ว คนที่ได้รับวัคซีนมาแล้วเนาะ มันก็จะต้านโรคนี้ได้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ ภูมิต้านทาน ร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราพยายามอยู่ห่าง หมอบอกว่าคนที่ได้รับวัคซีนมาแล้วพยายามอยู่ห่างคนใกล้ชิดประมาณสองเมตร เรา ก็ไม่เชิงว่าสองเมตร ไม่ไม่ติดต่อไม่คุยด้วยเลย มี คุยด้วยก็ผ่านผ่านห้องไป ส่วนห้องน้ำห้องน้ำพี่อ้อยก็ใช้คนเดียวนะ ห้องน้ำ พี่อ้อยไม่รู้ว่าคนอื่น จะกักตัวเหมือนพี่อ้อยไหม แต่พี่อ้อยก็ พี่อ้อยบ้านร้านค้าเนาะ ไม่ไปอยู่ใกล้ใครดีที่สุดแล้ว ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนของเราไปในตัวเพื่อนๆ กินแล้วก็นอนทั้งวัน กินแล้วก็นอนทั้งวัน สุขีสวีวันกูเลย ก็ไม่มี อาการ ที่ว่านะ ไอเจ็บคอคอแห้ง ปวดเนื้อปวดตัวไม่มี ก็มีก็จะเป็นอะไรอะ ความเครียดเหรอ ไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ได้นี่เนาะ นอนดูโทรศัพท์ทั้งวัน เครียดเหรอ ปวดหัวไมเกรนขึ้นมาบ้างละ ปวดหัวท้ายทอย นอนดู YouTube ก็นอนดูไอ้ search หาโรคประจำตัวของตัวเองที่เป็น ไขมัน การเป็นการเป็นไขมันมันจะรักษาหายไหมอะไรประมาณนี้ มันก็ขึ้นอยู่ที่อาหารการกิน ปัจจัยหลักๆก็คือความเครียด ความเครียด มันไปกระตุ้น เรื่อง เหล้าเบียร์ พี่อ้อยเลิก เลิกแล้วจ้ะ ไม่มาทำร้ายตัวเอง นะ เลิกได้เลิกไปเลย มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก มันมีแต่บัน มันมีแต่ทำร้ายร่างกายตัวเอง ให้ทรุดลงทรุดลง ยิ่งเราผ่าตัดมาด้วยแล้วยิ่งแย่ไปใหญ่เลย เดี๋ยวก็เกิดมะเร็งอีก ก่อนที่เราจะสอนคนอื่น เราต้องบอกตัวเองว่าเราต้องทำให้เห็นก่อน ทำให้ได้ก่อน ถ้าใครทำไม่ได้ก็ปล่อยเขานะเพื่อนๆ ตัวใครตัวมัน ชีวิตเรายังมีค่า เรายังหาเงินใช้หนี้เขาไม่หมด เดี๋ยวถ้าหลังออกจาก ห้อง เราก็จะไปตั้งต้นใหม่ อย่าลืมนะคะ เข้าไปฝากอุดหนุนสินค้า ที พี Skin ของ ลุงพลป้าแตนด้วยในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ เห็นไหม พี่อ้อยทาแล้วก็ หน้าเนียนนุ่ม สิวไม่ค่อยขึ้นแล้ว ก็เป็นคนที่หน้าเป็นสิวเพื่อน ฝ้าไม่มี เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ก็มีครีมอาบน้ำ โฟมล้างหน้า ที พี Skin สามตัว หลักๆ คลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ